ครับสวัสดีครับทุกคนครับผม วันนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อเปิ่น วัดบางพระ จังหวัดนครปฐมมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม เหรียญหลวงพ่อเปิ่นพ.ศ. 2541 ครับผมเป็นเหรียญที่ มีความสวยสดงดงามเป็นเหรียญ เนื้อทองฝาบาทผมจะนำมาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมครับผม นี่ครับ ครับพ.ศ. 2541 นะครับผม ครับ ดูด้านหลังนะครับความสวยสดงดงามดูด้านข้างครับผม นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อเปิ่น ครับ เหรียญสวยสดงดงามครับความสวยครับตัวหนังสือจะคมชัดนะครับผม หลวงพ่อเปิ่นนะครับผมเป็นเหรียญที่ มีความสวยเหมือนกันนะครับนี่ครับ นี่ครับความสวยสดงดงามครับผม ครับผมนี่ครับ ดูด้านหลังครับผมพ.ศ. 2541 ครับผม เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับผม ครับ เนื้อทองฝาบาทครับผม มีความสวยสดงดงามครับผม ครับเหรียญครับผม ให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับผม ความสวยสดงดงามเป็นยังไงบ้างครับผม เหรียญรุ่นนี้ครับผม ครับ ถ้าใครมีก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมเหรียญรุ่นนี้ มีความสวยสดงดงาม นี่ครับดูด้านหลังครับผม ดูด้านหลังครับผมความสวยสดงดงาม นี่ครับ ตัวหนังสือคมชัดเจนเลยครับผมนี่ครับผม ความคม ของตัวหนังสือครับผมนี่ครับผม นี่ครับด้านหน้าครับผม นี่ครับ ครับขอขอบคุณมากครับผม ครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็ทำ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมขอให้มีความสุขทุกคนคิดสิ่งไหนก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการครับผม ขอขอบคุณครับผมโชคดีมีชัยครับผม